อืมเมฆหมอก
อืมนี่นะถ้ำนางนอน
ถึงแล้ว
ถ้ำนางนอน
ถ้ำ ขุน
ถ้ำหลวงนางนอน
หลวงนางนอน มาเอาบรรยากาศเฉย
มีวัดด้วยวัดอะไรวัดนางวัดธรรมวัดอะไร
ๆวัดถ้ำนางนอนนั่นแหละ
อืม เรา จะรถแต่นี้หรือว่าเข้าไปอีก
เข้าไปอีกหรือมั้ง
นี่ไง มีข้าวแกงงานกินที่นี่ได้
อืม
ถ้ำนางนอน
อืม เนี่ย สัญลักษณ์สี เหมือนพม่าอืม
มีของวัดวัดแต่นี้เป็นหมดอย่างนี้หมด
อ๋อมามา อืมหมอกปกคลุมเลย
ขุนน้ำนางนอน ขุนน้ำ นางนอน ถึงแล้วมั้ง
ยังไปอีก มันจอดได้ข้างหน้าเราก็ถ่ายแต่รูป
อ่า
ไม่ได้เข้าเพราะว่าเขาปิด
อ่า
หน้าฝน
เออห้ามมุดมันก็มันก็โอเคห้ามมุดเข้าไปแต่ว่ามันยืนดูด้านหน้าได้
ไอ้นั่นมันขี่จักรยานมาจอดแล้วพานักเรียนเข้าไปไง
อ่า
นี่น้ำมาก็เลยมุด
ออกมาไม่ได้
เออ เลยมุดเข้าไปอยู่ในซอกถ้ำนู่น
ไม่พักอะไรเยอะแยะ
ขายกล้วยขายผักชาวบ้าน
อืม ลานจอดรถ
นี่ลานจอดรถ ถึงแล้วค่ะ
นี่ใช่ไหม
อืม